สวัสดีครับพี่น้องชาวไทยครับ ผู้ใช้รถใช้ถนนใช้ ยวดยานพาหนะ ไม่ว่าจะเป็นรถยนต์หรือมอเตอร์ไซค์ก็ตามทีนะครับ เราไม่รู้เลยนะฮะว่าการเติมน้ำมันแต่ละครั้งจาก ปั๊มต่างๆ ผ่านหัวจ่ายที่ก็เรียกว่ามีมอก.นะฮะ มีการตรวจสอบมีการอะไรก็แล้วแต่นะครับที่มันเป็นหัวจ่ายที่จ่ายน้ำมันเนี่ย เรากลุ่มบริโภคนะครับเราไม่รู้นะครับว่า ปั๊มแต่ละปั๊มเนี่ย เวลาเราเติมน้ำมันแล้วเนี่ย สมมติว่าเติม2ลิตร3ลิตรเนี่ยก็ไม่เท่าไหร่แล้วครับ แต่เวลาผมเดินทางออกไปต่างจังหวัดหรือหลายๆท่านนะเดินทางออกไปต่างจังหวัดเนี่ย ก็จะ มีการเติมน้ำมันไม่น้อยนะฮะอย่างน้อยก็500 1,100ก็ว่าไป 700-800ก็ว่าไปเดินทางเนี่ย เราไม่รู้ว่าน้ำมันที่ ผ่านหัวจ่ายมาแล้วเนี่ยที่เขาบอกว่ามีมอก.รับประกันเนี่ย มันจะได้ครบลิตรจริงๆนะฮะ ล่าสุดนี่ก็มีข่าวออกมา ล่าสุดนะครับก็มีผู้บริโภค เขาไปใช้ แกลลอนนะฮะแกลลอนเนี่ย ก็จะไปเอาน้ำมันไปเติมรถนะฮะปรากฏว่า แกลลอนนั้นมันประมาณ5ลิตรนะครับประมาณ5ลิตร ก็เอา5ลิตรน่ะ กด5ลิตรนะครับจากหัวจ่ายมาปรากฏว่า ไม่เต็มครับไม่เต็ม5ลิตรรู้สึกว่าจะขาดอยู่ประมาณหนึ่งละ นะครับก็เลยเป็นข่าวเป็นคราวกันนะครับล่าสุดนี่ก็มีปั๊มที่ไหนฮะขึ้นมาอีก ปรากฏว่าก็กด5ลิตรปรากฏว่าได้4ลิตร5นะฮะแล้วก็ยังมีการออกมาพูดว่า กฎหมายเขาเขียนไว้อย่างนั้น มีบวกลบ บวกลบมีบวกมีลบบ้าง ก็จะอยู่ในเขตของกฎหมาย ซึ่งผมก็ยังงงว่า กฎหมายเขียนไว้อย่างนั้นจริงๆเหรอฮะ ถ้าเขียนไว้อย่างนั้นจริงใครได้ประโยชน์ครับ ถ้าจะบอกว่าเกินเนี่ย เพราะว่าคนขายก็ไม่ได้ให้เกินหรอกแต่ว่าถ้าขาดอันแน่นอนว่าเขาจะต้องขาดได้บ้าง เพื่อจะได้กำไรแต่กี่ปีแล้วครับที่เราเติมน้ำมันที่ไม่ได้เต็มลิตรอย่างเงี้ย จากปั๊ม ที่บอกว่ามีหัวจ่ายที่มาตรฐาน ในการจ่ายน้ำมันแต่ละลิตรเนี่ยผ่านหัวจ่ายมาซึ่ง หัวจ่ายในเขาเรียกอะไรฮะ จากปั๊มเนี่ย ก็มีการตรวจมอก.นะครับทุกครั้งเนี่ยก็จะมีการตรวจมอก.เพราะฉะนั้นเนี่ย การจ่ายน้ำมันผ่านหัวจ่ายเนี่ยเขาจะบอกว่าเที่ยงตรงที่สุด นะฮะเที่ยงตรงที่สุดเพราะฉะนั้นเนี่ยมันจะไม่มีการขาด มากเกินไปหรือการ เกินอะไรมากเกินไปเนี่ย มันก็จะอยู่ในเขตที่กฎหมายกำหนดไว้ก็คือ ไม่เกินไม่ขาดมาก แต่ทีนี้เราเอารถยนต์ไปเติมน้ำมันซึ่งเราไม่ได้ เรียกอะไรฮะไม่ได้ไปดูข้างในว่ามันจะเต็มหรือไม่เต็มยังไงปรากฏว่ามีข่าวอย่างนั้นความเชื่อมั่นของคนไทยที่ใช้รถใช้ถนนเนี่ย เดินทางไกล มันลดนะฮะลดความเชื่อถือลงเยอะเลยนะฮะ เพราะฉะนั้นเนี่ย ก็ต้องยอมรับนะครับว่าถ้าไม่ผิดกฎหมายเนี่ยมันผิดเรื่องของความรู้สึกนะฮะ ว่าเวลาเราไปเติมน้ำมันเอาง่ายๆฮะถ้าเราจะไปเติม5ลิตรก็ควรจะได้5ลิตรไหมฮะ คิดกันง่ายๆแบบนั้นแต่ว่า เราเอารถยนต์ไปเติมกลับได้4ลิตรครึ่งเนี่ยน่าคิดอยู่นะฮะ ว่าผู้บริโภคอย่างเราเสียเปรียบไปกี่ปีแล้วนะครับนะฮะทำให้ หลายๆคนเลือกที่จะใช้บริการจาก ปั๊มอื่นๆนะครับนะปั๊มอื่นๆที่ ไม่ใช่ปั๊มที่มีเหตุมีการเกิดขึ้นเนี่ยนะฮะเป็นต้นเหตุเกิดขึ้นเนี่ย เขาก็ไม่ได้ไป อะไรฮะ เขาก็ประชุมบอร์ดประชุมอะไรกันอยู่นะครับว่าจะ สร้างความมั่นใจกับคนไทยกลับมาหรือเปล่าแต่ว่าเรื่องของความรู้สึกเนี่ย ถ้ามันเสียไปแล้วมันยากนะครับเพราะว่าคนไทยเนี่ย เป็นประเภทว่าจำนะฮะ <laughs> เป็นคนขี้จำเพราะฉะนั้นเนี่ย การเติมน้ำมันที่ไม่ได้เต็มลิตรเนี่ยมันมีส่วนของความรู้สึกเพราะฉะนั้นเนี่ย นะครับนะฮะถ้าขาดก็ไม่ควรขาดมาก นะครับถ้าเกินไปได้ก็ดีนะแต่ว่าน้อยครับที่เราจะเห็นว่าปั๊มน้ำมันจะเติมน้ำมันให้เราเกินส่วนน้อยนะครับแต่ที่เห็นกันอยู่ก็คือ ก็5ลิตรก็ขอให้ได้5ลิตรครับ นะฮะเหมือนท่านไปซื้อของอ่ะ ถ้าเราเอาจะซื้อของ1กิโลเนี่ยเราก็ควรได้ของ1กิโลไหมฮะ หรือว่าจะได้แค่9ขีดหรือ8ขีดหรือ7ขีดแต่ก็จะบอกว่า1กิโลเนี่ยท่านยอมไหมก็คงจะไม่ยอมแต่ว่าอันนี้คือน้ำมันนะฮะบางทีเราไปเติมอย่างเงี้ย เติมจากปั๊มหนึ่งเนี่ย1,100เนี่ยวิ่งได้ประมาณ ไกลอยู่พอสมควรแต่อีกปั๊มหนึ่งเนี่ยเติมในอัตราเท่ากันก็คือ 1,000 เท่ากันเนี่ยปรากฏว่าได้น้อยกว่ามันขาดไปเยอะนะฮะ ขาดระยะทางไปเยอะก็คือเหมือนกับ ถ้าผมจะต้องไปบุรีรัมย์เนี่ยถ้าผมต้องไปบุรีรัมย์นะเอาว่าระยะทางเท่ากันเนี่ยผมเข้าปั๊มนี้ แต่ผมไปไม่ถึงบุรีรัมย์ ผมเข้าปั๊มนี้แต่ว่าผมไปไม่ถึงบุรีรัมย์ทั้งที่อัตราเนี่ยผมจ่ายเท่ากันแต่ว่าผมไปเติมอีกปั๊มหนึ่งปรากฏว่าเลยบุรีรัมย์ไปอีกผมสามารถขับรถไปต่อได้ นั่นคือสิ่งที่น่าคิดนะครับว่าเราเป็นผู้บริโภคเนี่ยถ้าเจอแบบนี้มันอาจจะไม่ผิดกฎหมายท่านว่าได้ว่าไม่ผิดกฎหมายแต่ว่ามันผิดเรื่องของความรู้สึกของคนไทยเพราะว่า คนไทยเวลาเราเจอเหตุการณ์แบบนี้เหมือนการเอาเปรียบนะง่ายๆนะเหมือนการเอาเปรียบ มันก็จะคิดว่าถ้างั้นก็เดี๋ยวไปเติมปั๊มอื่นกันแล้วกันจบปัญหาไป นะครับก็จะได้มีทางเลือกทางอื่นอย่างผมเองก็ไม่ได้เป็นเขาเรียกอะไรไม่เป็นลูกค้าของปั๊มที่เกิดเหตุ เพราะว่าผมเป็นลูกค้าของปั๊มสีเขียวว่ากันง่ายๆผมเป็นลูกค้าปั๊มสีเขียวเพราะฉะนั้นเนี่ย ผมก็อาจจะไม่ค่อยได้เข้าปั๊มสีฟ้าเท่าไหร่ นะครับก็จะไปทางสีเขียวมากกว่าส่วนใหญ่นะส่วนใหญ่เพราะว่าเป็นลูกค้า อยู่แล้วนะฮะเพราะฉะนั้นเวลาเดินทางไปต่างจังหวัดอาจจะมีแวะเข้าไปบ้างแต่ก็ไปทำธุระส่วนตัวนะในที่นี้คืออาจจะปวดหนักปวดเบาก็เข้าสีฟ้านะครับหรือจำเป็นจริงๆก็ถ้าเติมก็คงจะไม่เยอะนะฮะก็เติมพอให้รถได้วิ่งวิ่งเพื่อจะไปเติมอีกปั๊มหนึ่งเพื่อประคองรถให้มันไปถึงจุดก่อน นะครับก็เป็นแบบนั้นเพราะฉะนั้นเนี่ยมันไม่ผิดกฎหมายแต่ว่ามันผิดเรื่องของความรู้สึกของคนไทยที่ ชอบจำนะฮะชอบจำเป็นแบบนั้นนะครับอย่างผมเองเดินทางไปต่างจังหวัดเนี่ย ก็ รู้สึกว่าที่โนนดินแดงเนี่ยก็จะมีปั๊มอยู่แต่ว่าคนก็ไม่เติมนะแปลกเนาะ เนาะตั้งแต่เกิดเรื่องมาเนี่ยผมพยายามยืนดูว่าเอ๊ะ ผมไปยืนดูว่าลูกค้าเนี่ยกลุ่มส่วนใหญ่เนี่ย เขามีความรู้สึกยังไงกับข่าวที่ออกมาอย่างนั้น ปรากฏว่า ก็มีคนเข้าไปในปั๊มนั้นเยอะนะฮะผมเองก็เข้านะเข้าเสร็จผมก็ลอง ยืนดูสักพักหนึ่งว่าเขาจะเติมน้ำมันหรือเปล่าปรากฏว่าไม่นะฮะเขาเลือกที่จะใช้บริการของการซื้อสินค้าภายในปั๊มนั้น ก็คือเหมือนกับไปซื้ออะไรที่มันทำให้ สว่างหูสว่างตาในที่นี้ก็คืออาจจะไปซื้อน้ำซื้ออะไร หรือเข้าไปจับจ่ายในร้านสะดวกซื้อต่างๆนะฮะก็เป็นแบบนั้นไป นะครับแต่ว่าการเข้าไปเติม น้ำมันเนี่ยรู้สึกว่าเป็นตัวเลขที่น้อยมากส่วนใหญ่รถที่จอดอยู่ข้างๆเนี่ยจอดอยู่รอบๆข้างต่างๆเนี่ยเขามาจอดเพื่อซื้อของและเข้าห้องน้ำมันเป็นแบบนั้นผมก็ยังแปลกอยู่ว่า ความรู้สึกของคนไทยเล่นไม่ได้จริงๆนะครับบนโลกออนไลน์นี้ไม่ได้จริงๆเพื่อมีการแชร์ออกมาเนี่ยความรู้สึกมันกระทบไปเนี่ย ก็เยอะอยู่เหมือนกันนะผลกระทบเยอะอยู่เหมือนกันถามว่ายังมีคนมั่นใจ ในปั๊มนั้นไหมก็มีครับก็ยังมีการเติมน้ำมันอยู่เพียงแต่ว่าตัวเลขของการเติมมันน้อยลงครับมัน drop ลงไปเยอะแต่ว่าการบริการของปั๊มอื่นๆเนี่ยเขาเต็มหมดเลยฮะ เขาเต็มหมดเลยผมไปลองขับรถผ่านดูโอ้เนาะ นี่ฮะเขาบอกอย่าไปเล่นกับความรู้สึกของคนไทยนะ ฮะยิ่งท่านทำธุรกิจเนี่ยคำว่าเอาเปรียบเนี่ยไม่มีใครชอบอยู่แล้วล่ะอย่างตัวท่านเองก็คงจะไม่ชอบนะฮะสำหรับการเอาเปรียบใช่ไหมฮะ เหมือนกันคิดเหมือนกันมันเป็นแบบนั้นเพราะฉะนั้นก็ นะฮะอันนี้ก็เป็นข้อคิด ของการทำธุรกิจ ต่างๆนะครับสำหรับ เขาเรียกอะไรนะผู้ขายกับผู้ซื้อ ผู้บริโภค นะฮะมันมีความรู้สึกอย่างนั้นนะฮะ เป็นกำลังใจกันครับอย่าลืมกดติดตามช่องผมด้วยด้านล่างกดลิงก์เพื่อติดตามช่องแล้วก็คอมเมนต์ไว้เป็นกำลังใจ ฝากไว้ด้วยกันแล้วกันครับจนกว่าเจอกันใหม่ในการพูดคุยกันนะฮะ ดูแลรักษาสุขภาพครับรักทุกท่านนะสวัสดีครับ